แล้วก็มาถึงวันแข่งขันจริง ฝนตกลงมาแต่เช้าทำให้บรรยากาศชุ่มฉ่ำเย็นสบาย
สุดยอดแชมเปี้ยนสร้างซูเปอร์น้ำพุร้อนกลางแจ้งแหมวันนี้ฝนตกลงมาแต่เช้าเลยครับเปียกกันหน่อยนะครับพวกเรา
จ้าจ้า
เอาละครับทุกท่านไปสร้างซูเปอร์น้ำพุร้อนกลางแจ้งกันดีกว่า
สู้ มา ซ้ายขวาซ้าย
ทีมโมโนะทีมซิงกาบาระทีมโยชิดะสู้ๆนะครับ
อยู่แล้ว
สองวันแรกให้ทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่ม วันที่สามให้ทำงานถึงเที่ยง ต้องสร้างน้ำพุร้อนกลางแจ้งให้เสร็จภายในเวลาสามสิบชั่วโมง โรงแรมโคโฮคังที่อยู่กลางธรรมชาติ ทีมซึงาบาระได้เริ่มลงมือก่อสร้างกันแล้วเริ่มจากการตั้งเสา ทีมซึงาบาระใช้คานรับเสา และตั้งเสาโดยใช้วิธีเสียบลิ่มสลักตามแบบโบราณ
เอาเอาโอเคโอเค
ฝนตกเฉอะแฉะทำให้มีอุปสรรคอยู่บ้าง กว่าจะตั้งเสาได้ครบยี่สิบหกต้นก็กินเวลาไปมากกว่าที่กำหนด
ทำไมถึงตั้งเสาเยอะขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
คือน้ำพุร้อนกลางแจ้งของผมนี่จะมีหลังคาด้วยครับผมว่ามีเสาเยอะๆน่าจะปลอดภัยกว่า
งั้นเหรอครับ
ซุปเปอร์น้ำพุร้อนกลางแจ้งของทีมซิงาบาระจะแบ่งออกเป็นสองห้องด้วยกัน ฝนเริ่มตกหนักกว่าเดิมแต่การทำงานก็ยังดำเนินต่อไป และตอนนี้เราก็ได้เห็นโครงสร้างน้ำพุร้อนกลางแจ้งของทีมซิงาบาระกันแล้วนะคะ
มาดูทีมโยชิดะที่โรงแรมโคโฮคังซึ่งพวกเขาได้นำก้อนหินขนาดใหญ่มาวางเรียงรายเอาไว้ น้ำพุร้อนกลางแจ้งของพวกเขาจะมีลักษณะเป็นแบบโบราณ สิ่งที่เป็นจุดเด่นของผลงานนี้ก็คือเสาขนาดยักษ์ เสาไม้สูงถึงเจ็ดเมตรกำลังจะถูกนำมาตั้ง เป็นงานที่ยากลำบากพอสมควร
เอาลงมาเลยเอาลงมาเลยพอ เอาละได้ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว พอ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  ใช้ได้ใช้ได้ เอาละดีดีดี
พวกเขาจะนำเสาต้นยักษ์มาวางบนก้อนหินขนาดใหญ่ โดยต้องใช้อุปกรณ์พิเศษเพื่อวัดให้เสาตั้งตรง หากเสาเอียงแม้เพียงหนึ่งมิลลิเมตรก็จะส่งผลถึงโครงสร้างทั้งหมด ทีมโยชิดะจึงต้องเน้นเป็นอย่างมาก
เอาอย่ามายืนลุมกันใกล้ๆสิถอยออกไปไปดูไกลๆนู่นโอ้ อะไรก็ไม่รู้ เป็นไง
โอเคไหม
โอเค
ลืมเป็นตาเหล่แล้ว
และในที่สุดก็สามารถตั้งเสาได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากตั้งเสายักษ์เอาไว้ตรงกลางแล้ว ทีมโยชิดะ ก็ลงมือตั้งเสาต้นอื่นๆตามมุมต่างๆ แต่ด้วยขนาดของเสา ทำให้การทำงานเป็นไปอย่างยากลำบากและกินเวลาไม่ใช่น้อย
เอาแล้วได้ที่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียบได้เลยเสียบได้เลย
เก็บได้เลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละเข้ามาเลยเข้ามาเลยแจ๋วแจ๋วดีดีดี อ่ะขอเข้าไป
เขาใช้ลิ่มเสียบขัดทะลุเสาและคาน โดยไม่จำเป็นต้องใช้ตะปู
ไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใหญ่ๆเราทำ
ขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อย
ขึ้นอีกครับ
ยังไม่โอเคครับ
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
เหยียบขึ้นอีกหน่อยแล้ว
ขยับขึ้นมา
เอา อ๋อเราบอกนะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
โยชิดะทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการลำเลียงเสาและคานขนาดใหญ่ มาประกอบกันเป็นโครงสร้างน้ำพุร้อนกลางแจ้ง
ค่อยๆนะ
พอเราบอกนะ
โอเคละโอเคละโอเคละอ่ะอ่ะ
ตรงยัง
โอเค ดีดีดีโอเคแล้วโอเคแล้วตอกเลย
ตอก
อืม อืม
ในที่สุดเสาและคานของซุปเปอร์น้ำพุร้อนกลางแจ้งของทีมโยชิดะก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทุกอย่างถูกวัดและออกแบบมาอย่างดี เป็นการทำงานที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอน แต่งานยากยังไม่หมดแค่นี้ เขากำลังนำแท้งเก็บน้ำขนาดใหญ่ ไปวางบนเสาต้นยักษ์ที่สูงเจ็ดเมตร เมื่อทำเสร็จออกมา จะเป็นลูกเล่นแบบไหนของน้ำพุร้อนกลางแจ้งแห่งนี้
มาดูทีมโอโนะที่กำลังจะทำน้ำพุร้อนกลางแจ้งที่โรงแรมซังซุย
เหมือนจรวดกำลังทะยานขึ้นฟ้า
โอ้โหงั้นเลยเหรอครับ
ไปยังดาวเคราะห์นอกโลกครับ
อาคารรูปจรวดกำลังจะยิงขึ้นฟ้า ทีมโอโนะถือว่ามีประสบการณ์ในการสร้างน้ำพุร้อนกลางแจ้งมากกว่าทีมอื่นแต่เมื่อเจอกับสายฝนก็ทำให้การทำงานล่าช้าเหมือนกัน แม้ฝนจะตกแต่ทีมโอโนะก็ยังคงเร่งมือปูหลังคาของน้ำพุร้อนกลางแจ้งหลังนี้ ต่อจากนั้นก็ตามด้วยที่นั่งบนบ่อน้ำพุร้อน เขาทำโครงเป็นรูปแปดเหลี่ยม ตรงกลางจะมีเสาไม้สี่เหลี่ยมและเป็นเสาลักษณะกลวง
ดูสิครับ มีกลไกอยู่ในเสาด้วยเหรอครับเนี่ย
อะไรครับ ใช่แล้วครับ มีกลไกอยู่
แล้วนั่นอะไรครับน่ะทำอะไรครับ
อันนี้ฮะ
ครับ
อันนี้เป็นรอกที่เอาไว้ชักขึ้นลงนะครับ
อ๋อเป็นลูกเล่นว่างั้นเถอะ
ผมมาเล่นเองครับ
ทุกๆครั้งทีมโอโนะมักจะมีอะไรให้ประหลาดใจเสมอ ในครั้งนี้ก็คงไม่แพ้กัน ในวันแรกพวกเขาก็ปล่อยน้ำแร่เข้ามาในบ่อคอนกรีตแล้ว แล้วก็นำโครงแปดเหลี่ยมวางลงไป จากนั้นเขาก็ตั้งเสาเอาไว้รอบๆโครงแปดเหลี่ยม และมีคานยาวเชื่อมต่อระหว่างเสาที่อยู่ตรงข้ามกัน และใช้วิธีสอดลิ่มไม้ยาวๆซึ่งเป็นวิธีโบราณ และตอกลิ่มสลักลงไปเพื่อความมั่นคง จากนั้นก็ขึ้นโครงหลังคาซึ่งเป็นยอดแหลมให้เหมือนรูปจรวดอย่างที่ออกแบบเอาไว้ อาคารแปดเหลี่ยมของทีมโอโนะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็น ในที่สุดฝนก็หยุดลงแล้ว ทีมซึงาบาระพอฝนหยุดก็ได้เวลาเร่งมือเพื่อทำงานชดเชยเขาอยากจะปูหลังคาให้เสร็จ
โอ้ย ดูสิครับ งานหามรุ่งหามค่ำแผ่นไม้ปูหลังคาหลายแผ่นเลยครับ ดูสิครับมีลูกล้อติดไปด้วยแสดงว่าต้องเคลื่อนที่ได้แน่นอน
กลไกของเขาจะทำงานอย่างไร
ดูสิครับเอาละครับ <laughs> เลื่อนแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนแล้วโอ้หลังคาเลื่อนได้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆ ไอเดียบรรเจิดนะครับเนี่ย
แต่ทว่าฝนเริ่มโปรยปลายลงมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาดูสิครับ
โอ้ยฝนตกอีกแล้ว
ฝนเจ้ากรรมลงมาอีกแล้วดูสิโอ้
อ่าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าเลยพี่น้อง
ย เอาคลุมผ้าแล้ว
สุดท้ายก็เลยต้องยอมแพ้
เจออุปสรรคเข้าให้แล้วเหล่าช่างไม้ของเราจะทำผลงานเสร็จทันเวลาหรือไม่ช่วงหน้ามาดูกัน
ทีวีแชมเปี้ยน
ส่วนทางด้านทีมโยชิดะ ก็โดนฝนเล่นงานเช่นกัน
ใช่
อ้าวเป็นหวัดซะแล้ว
โอ้แล้วเก็บแรงไว้เลยวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับวันนี้ไม่ไหวแล้วครับ
ทีมโยชิดะตัดสินใจเลิกงานในวันนี้ตอนหนึ่งทุ่ม ผลงานในวันนี้ของพวกเขาก็คือการตั้งเสาและขึ้นหลังคา แถมยังทำผนังแบ่งห้องด้านล่างเสร็จแล้ว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงและแล้วฝนก็หยุด ยังเหลือเวลาทำงานอีกหนึ่งชั่วโมง ทีมซึงาบาระเริ่มลงมือกันต่อ พวกเขาอยากจะปูหลังคาให้เสร็จภายในวันนี้ หนึ่งชั่วโมงที่เหลืออยู่ซึงาบาระจึงต้องเร่งมืออย่างที่สุด พอถึงสามทุ่ม ในที่สุดหลังคาก็เสร็จเรียบร้อย และสามารถเลื่อนได้อย่างที่ตั้งใจ
เลิกงานเลิกงาน เอา ครับอย่าลืมว่าผ้าคลุมไว้นะ
ครับไม่ลืมครับ
ผลงานวันแรกของ